สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันมีประเด็นที่อยากจะมาชวนทุกคนคุยนะคะเพิ่มเติมนิดนึงนิดนึงจริงๆนะคะจากรายการโหนกระแสวันนี้ ทุกคนก็คงได้ดูเหมือนกับดิฉันนะเนาะก็คือวันนี้นะคะในรายการโหนกระแสพี่หนุ่มเขาก็ได้เชิญอาจารย์เอ มานั่งในรายการนะคะแล้วก็สอบถามประเด็นเรื่องดราม่าทั้งหมดที่มีคนกล่าวถึงอาจารย์นะคะวิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลเรื่องฝากดวงเอ่ยล้างดวงเอ่ยหรือพิธีกรรมอะไรใดๆต่างๆที่อาจารย์ได้ทำมานะคะ ก็เรื่องราวทั้งหมดในรายการก็ไปตามดูย้อนหลังกันเองนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู แต่สำหรับดิฉันมีประเด็นนะคะที่อยากชวนทุกคน มองต่อนะคะหรือคิดต่อหรือพูดต่อ เป็นเกี่ยวกับคำพูดของอาจารย์เอก็แล้วกันนะคะที่พี่หนุ่มอาจจะเปิดโอกาสให้อาจารย์เอได้พูดทิ้งท้ายในรายการนะคะอยากจะฝากอะไรใดๆถึงท่านผู้ชมนะคะทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อทั้งคนที่ศรัทธาและไม่ศรัทธานะคะซึ่ง มันมีประโยคทิ้งท้ายของอาจารย์เอที่ดิฉันน่ะรู้สึกว่าถ้าฟังแบบผิวเผินเลยนะฟังแบบผิวเผินไม่คิดอะไรมากและไม่คิดต่อคือฟังแล้วก็แบบหลับตาฟังเคิมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นด้วยกับที่อาจารย์เอแกพูดและทิ้งท้ายในรายการซึ่งดิฉันก็มั่นใจว่าคนระดับอาจารย์เอก็คงเป็นคนที่มีวาทศิลป์และจิตวิทยาดีในระดับหนึ่งในการที่จะพูดนะคะไม่งั้นเขาคงไม่มีคนนับถือและศรัทธาเขาก็จำนวนไม่น้อยนะดิฉันบอกก่อนก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือเขาศรัทธาเขาส่วนใครจะนับถือใครจะศรัทธาถ้าเป็นชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปดิฉันคงไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรด้วยนะคะถ้าไม่เห็นด้วยหรือถ้ามีคนมาถามดิฉันดิฉันก็อาจจะแค่ตอบในฐานะของดิฉันนะแต่ถ้าเป็นอาจารย์เอดิฉันอาจจะพูดถึงแกเยอะหน่อยเพราะดิฉันรู้สึกว่าแกอยู่ในฐานะที่ตั้งตัวเป็นอาจารย์ของผู้คนแล้วก็ เป็นตัวแทนในการทำพิธีกรรมซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ อะไรอ่ะมันไม่ใช่เป็นพิธีกรรมที่ <laughs> ทำให้เปล่าทำให้เปลี่ยนเนาะเป็นพิธีกรรมที่มันเป็นที่มาของผลประโยชน์อันมหาศาลดิฉันขอใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะและผลประโยชน์ของมหาศาลอันมหาศาลเนี่ยก็ไม่ได้ไปที่ไหนเข้าตัวอาจารย์เอเองนะคะจากการปล่อยให้เช่าวัตถุมงคลก็ดีหรือการทำพิธีกรรมใดๆต่างๆก็ดีไม่ว่าเรื่องการปรับฐานดวงฝากดวงล้างดวงอะไรกัน เปลี่ยนเบอร์มือถือเยอะแยะมากมายซึ่งแต่ละแพ็กเกจเรียกว่าอย่างนี้ก็แล้วกันแต่ละแพ็กเกจราคาก็สูงลิบลิ่วดิฉันบอกเลยถ้าคุณเพิ่งมารู้จักอาจารย์เอช่วงหลังเรื่องที่เขาฝากดวง999บาทเนี่ยถือว่าถูกมากนะคะแต่ถ้าคุณรู้จักเขาใน เวอร์ชั่นเมื่อประมาณสักกี่ปีมาแล้วว่า 3-4 ปีมาแล้วมั้ง ถ้าคุณเห็นแพ็กเกจต่างๆก่อนหน้านี้นะคะคุณจะร้องว้าวเลยเพราะว่าราคามันสูงกว่านี้มากนะคะอย่างกับปรับฐานดวงอย่างเงี้ยฐานดวงใหญ่ 9,999 บาทเปลี่ยนเบอร์มือถือบางทีมีราคาหลักหมื่นนะคะแล้วหลายหมื่นด้วยเพราะว่าวันนี้ดิฉันเห็นคนคอมเมนต์ในรายการโหนกระแสเลยนะคะเท็จจริงอย่างไรไม่ทราบนะคะก็ประมาณ 60,000 นะคะแล้วก็มีคนส่งข้อมูลมาให้ดิฉันด้วยทาง inbox กันนะคะว่าก็เคยจองคิวดูดวงกับอาจารย์เหมือนกันนะคะต้องดูดวงก่อนนะคะต้องจองคิวดูดวงก่อนพออาจารย์ดูดวงแล้วอาจารย์ก็จะเลือกเลขให้นะคะแบบนี้จะมีแอดมินตอบกลับนะคะแต่ว่าบังเอิญว่าพี่คนนี้น่าจะเงินไม่ถึงก็เลยเสียแค่ค่า ต่อคิวให้อาจารย์ดูดวงให้500 บาทนะคะแต่ว่าไม่มีเงินเปลี่ยนเบอร์มือถือซึ่งทางอาจารย์บอกว่าเนี่ยดวงกำลังขึ้นทางแอดมินนะแอดมินอ้างอาจจะไม่ใช่อาจารย์นะคะแอดมินก็น่าจะมีแอดมินนะเนาะเพราะว่าเพจเขาคนติดตามเยอะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะก็แอดมินก็อ้างว่าเนี่ยอาจารย์บอกว่าดวงกำลังดีแล้วก็อาจจะต้องได้เบอร์อันเนี้ยเราต้องเอาเบอร์อันเนี้ยไปซึ่งมันราคาค่อนข้างสูงแล้วพี่คนนี้เขาก็เลยไม่เอาเขามีหลักฐานในการพูดคุยนะคะดิฉันไม่ใช่พูดส่งเดชเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันมาโกหกพกลมนะคะมาใส่ร้ายใส่ความอาจารย์อ่ะประเด็นที่ดิฉันจะพูดเรื่องนี้เดี๋ยวจะไม่เข้าเรื่องก็คือประโยคทิ้งท้ายในรายการของอาจารย์เอวันนี้ที่ดิฉันบอกว่าถ้าฟังผิวเผินมันจะเคลิ้มเลยใช่เลยอาจารย์พูดถูกนู่นนี่อาจารย์ปิดได้สวยนะคะมีคนคอมเมนต์อาจารย์ปิดได้สวยสมศักดิ์ศรีมากอ่ะสมไม่สมแล้วแต่ใครเชื่อแต่สำหรับดิฉันดิฉันจะควรชวนทุกคนคิดต่อกันแล้วกันอาจารย์พูดทำนองว่าอย่างนี้นะคะเอามาจากช่องรายการโหนกระแสเลยนะคะอาจารย์บอกว่าอย่างนี้อาจารย์บอกว่า ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนวิ่งหาความสุขเนาะและความสุขของใครบางคนก็คือสายมูอาจารย์จะพูดทำนองว่าความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนคนชอบเล่นบอลเล่นบาสก็ไปเล่นบอลเล่นบาสคนชอบปาร์ตี้ก็ไปปาร์ตี้ถ้าใครดูในรายการวันนี้อาจารย์พูดทำนองนี้ ความสุขของใครของมันและความสุขของใครบางคนก็คือสายมูและอาจารย์ก็พูดอีกว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครชอบเห็นคนมาด้อยค่าความสุขของเราผมรู้ว่าความเชื่อเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากและไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อผมอยากให้เราอยู่กันบนความเข้าใจนะคะและให้เกียรติในความเชื่อของแต่ละคนโอ้โหถ้าฟังแบบ เคลิบเคลิ้มนะถ้าฟังแบบเพื่อไม่คิดอะไรเยอะเฮ้ยอาจารย์พูดดีมากใช่ดิฉันจะเห็นด้วยว่าสิ่งที่อาจารย์พูดดีมากถ้าอาจารย์พูดในฐานะของคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความเชื่อและความศรัทธาไม่ได้เป็นเจ้าลัทธิเข้าใจความหมายไหมหรือไม่ได้เป็นเจ้าแม่แห่งพิธีกรรมดิฉันขอใช้คำนี้แล้วกันถ้าอาจารย์ไม่ได้พูดถ้าอาจารย์พูดในฐานะของคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้พูดในฐานะของเจ้าแม่พิธีกรรมซึ่ง ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในฐานะของคนซึ่ง ตั้งตัวเป็นเจ้าพิธีกรรมทำพิธีกรรมให้คนน่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ปรับฐานดวง เปลี่ยนเบอร์มือถือ ให้เช่าวัตถุมงคลแล้วล่าสุดที่เขามีเรื่องฝากดวงล้างดวงอะไรกันเนี่ยอาจารย์มีรายได้มหาศาลจากการทำพิธีให้กับคนคืออาจารย์มีผลประโยชน์จากเรื่องนี้ค่ะ อาจารย์ไม่ได้พูดในฐานะของคนที่ศรัทธาแต่อาจารย์พูดในฐานะของคนที่มีผลประโยชน์จากเรื่องนี้ คุณมีผลประโยชน์จากเรื่องนี้ค่ะ นะคะและที่อาจารย์บอกว่าความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่อาจารย์พูดถูกแต่อาจารย์จะเอาเรื่องการมูไปเปรียบเทียบกับเรื่องของกีฬาไม่ได้ค่ะ กับการปาร์ตี้ก็ไม่ได้ค่ะเพราะคนออกกำลังกายเห็นผลเชิงประจักษ์ได้นะคะเล่นกีฬามีทักษะมีความสามารถที่มากขึ้นเป็นผลเชิงประจักษ์ที่เห็นได้คนซ้อมบอลทุกวันเก่งบอลค่ะคนซ้อมบอลเล่ทุกวันวอลเล่ทุกวันเก่งวอลเล่ค่ะสุขภาพดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นอันนี้คือผลเชิงประจักษ์นะคะอันนี้เรียกว่าความสุขได้คนไปปาร์ตี้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ทานเข้าผับเข้าบาร์ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่นะคะใครที่เขาจากสายดื่มสาย drink ไม่ว่ากันเขาซื้อเหล้าเขาได้ดื่มเหล้านะคะเขาซื้อเบียร์เขาได้ดื่มเบียร์ค่ะแต่ เวลาที่คนมามูอย่างเฉพาะมูกับอาจารย์เนี่ยเขาไม่ได้มาหาอาจารย์เพื่อเขาต้องการความสุขค่ะ อาจารย์เอพูดไม่หมดนะคะ คนหลายคนที่เข้าหาอาจารย์เอเขาไม่ได้เข้าหาเพราะต้องการให้อาจารย์ให้ความสุขกับเขา นะคะคนร้อยคนคนร้อยทั้งร้อยที่ไปมูต้องการผลคือความสำเร็จค่ะ คนฝากดวงกับอาจารย์ต้องการความสำเร็จค่ะยิ่งอาจารย์ไปอัดคลิปแล้วบอกว่าเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์คนนึงเพิ่งถูกลอตเตอรี่หรือจะเถียงค่ะดิฉันเห็นใน TikTok ก็บอกว่าเนี่ย ลูกศิษย์เพิ่งได้โชคได้ลาภไปพออาจารย์เอาไปลงคลิปแบบนี้เอาเคสไม่รู้แหละมีจริงหรือไม่มีจริงก็ไม่รู้ดิฉันไม่กล่าวหาอาจารย์นะคะอาจจะมีจริงก็ได้เอาเคสของคนที่ ได้ผลคือความสำเร็จจากการทำพิธีกรรมของอาจารย์มาอวดอ้างแบบนี้มันก็คือการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้คนเชื่อว่าถ้ามาทำพิธีกรรมกับอาจารย์คือได้แน่ สำเร็จแน่ทุกคนก็ต้องสำเร็จเพราะทำกับอาจารย์ปรับดวงก็ต้องดีขึ้นเพราะถ้าปรับแล้วได้ความสุขเฉยๆใครจะปรับใครจะต้องการปรับคะใครจะเสียเงินไปทำไมถ้าทำพิธีกรรมแล้วได้ความสุขคนสวดมนต์อยู่บ้านดีกว่าค่ะไม่เสียเงินคนนั่งสมาธิอยู่บ้านดีกว่าค่ะไม่เสียเงินฉะนั้นการมูไม่ใช่เรื่องของความสุขค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความสุขและโดยเฉพาะคนที่พูดเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์อันมหาศาลจากการทำพิธีกรรม ไม่ได้ความสุขค่ะแต่ได้ผลประโยชน์ค่ะ อาจารย์ทำพิธีกรรมถ้าอาจารย์ทำเองอาจารย์จะบอกว่าเป็นความสุขอาจารย์ได้ความสุขดิฉันไม่เถียงค่ะอาจารย์บินไปอินเดียไปบูชาเทพใช้เงินอาจารย์คนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องของการฝากดวงหรือไม่มีรายได้จากความศรัทธาของคนมาเกี่ยวข้องอาจารย์บอกว่านี่คือความสุขดิฉันไม่เถียงเลยค่ะอาจารย์จะเอา พระลักษณ์หน้าทองมาปิดหน้าอาจารย์อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ทำพิธีกรรมให้ใครและไม่ได้เรียกรับเงินอาจารย์จะบอกว่าเป็นความสุขดิฉันไม่เถียงเลยค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์มีการทำพิธีกรรมซึ่งอาจารย์ก็ยอมรับในรายการว่ามันมีเรื่องของ อาจารย์บอกว่าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะมันมีการเปิดบริษัทน่ะ มันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็มีเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์แสดงว่าอาจารย์กำลัง ค้ากำไรค่ะ มันไม่ใช่ความสุขค่ะอาจารย์พูดไม่หมด อาจารย์พูดไม่หมดดิฉันถึงบอกไงถ้าฟังแบบมันเหมือนจะเคิมนะใช่แน่นอนว่าความเชื่อของคนแต่ละคนมันไม่ควรที่จะต้องถูกมาอะไรอ่ะควรให้เกียรติกันแบบที่อาจารย์พูดนะอาจารย์เอกก็พูดว่าต้องให้เกียรติกันถูกต้องค่ะความเชื่อของคนแต่ละคนควรได้รับความเข้าใจและการให้เกียรติกันและสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ควรจะพูดต่อไปอีกหรืออาจารย์ไม่พูดดิฉันพูดจะพูดแทนให้ก็คือและความเชื่อของคนทุกคนไม่ควรถูกนำมาใช้เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์ คนทำพิธีกรรมกับอาจารย์100 คนหวังความสำเร็จในชีวิตหวังความร่ำรวยการได้โชคได้ลาภซึ่งเขาได้หรือเปล่าไม่รู้ดิฉันไม่ทราบแต่คนที่ได้แน่ๆทุกครั้งจากการทำพิธีกรรมของคนคืออาจารย์999 บาทอาจารย์ต้องได้แล้วไม่รู้ได้เท่าไหร่ไม่รู้คนอื่นต้องรอแต่อาจารย์ไม่ต้องรอเลยอาจารย์ได้ทันทีจากการทำพิธีกรรมค่ะ คนรวยคนสำเร็จก่อนเพื่อนเลยคืออาจารย์ค่ะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้พูดในฐานะของคนที่มีความเชื่ออย่างเดียวแต่อาจารย์กำลังพูดในฐานะของคนที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากเรื่องนี้ค่ะ เสียดายเวลาหมดใน TikTok พูดแค่นี้ก็แล้วกันฝากไปคิดต่อ